ขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่กชพรมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาป้อนผลไม้หวานๆให้น้องนะคะจำนวนสิบตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณค่ะหนึ่งสองค่ะ สามสี่ค่ะหิวหิวหิวดูข้างหลังนะคะแม่แม่ <laughs> หิวนะดูเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก กราบขอบพระคุณคุณแม่กชพรมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ มาโดยตลอดนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ นี่ขอบคุณค่ะหิวหิวเอาโอ้โหแม่อยู่นี่หมุนผิดข้าง <laughs> หมุนผิดข้างแม่อยู่นี่โอ้โหขอบคุณค่ะแม่กราบขอบพระคุณคุณแม่กชพรมากๆเลยนะคะ ที่แบบเมตตานะคะ เปิดร้านเปิดตะกร้าแรกออเดอร์ผลไม้หวานๆให้น้องจำนวนสิบตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณค่ะ แล้วก็เมตตาน้องนับตังนะคะ ให้คะแนนกลับบ้านนะคะ ที่สุรินทร์นะคะเนาะสองร้อยคะแนนนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยโอ้ยกระเด็นลูก <laughs> กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะ สมพรปรารถนา ทุกประการนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวยวันสวยคืนร่ำรวยเงินทองนะคะ ธุรกิจการงานก็ขอให้ เฮงๆปังๆนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะดูเด็กน้อยของเรา อร่อยจังเลยค่ะ เคี้ยวแก้มตุ๋ยเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ มาอยู่นี่ก็ค่อนข้างนี่ เด็กน้อยตุ๊ตะตุ๊ตะนะคะแม่ น่ารักไหมคะ โอ้โหอร่อยจังเลยค่ะ แซ่บหลายนะดู ในนี้ก็ที่เป็นที่ผูกน้องตอนเย็นเนาะแม่แม่จ๋า เราก็จะผูกกันที่หน้าบ้านเราเลยนะคะน้องแม่แม่ค่ะ น้องช้างก็จะอยู่เรียงกันแบบนี้เลยนะคะน้องน้องช้างหลายๆเชือกนะคะ ก็จะอยู่ เรียงกันแบบนี้เลยนะคะแม่แม่ค่ะพ่อพ่อค่ะ เด็กน้อยเพื่อนเยอะนะคะ ดูควายขาหลังกิน อร่อยมากเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณแม่ค่ะ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ มาโดยตลอดนะคะเนาะกราบขอบพระคุณค่ะ อร่อยไหมลูก ดูท้องแม่แม่ตุ๊ตะตุ๊ตะเหมือนพี่ดอกคูณแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ เด็กน้อยเริ่มตุ๊ตะตุ๊ตะเหมือนพี่ดอกคูณแล้วนะคะ กินทีละสามชิ้นแม่แม่ค่ะเขาไม่ได้กินทีละชิ้นนะคะดู เอางอมเอาคำใหญ่มากนะคะแม่แม่ กินคำใหญ่มาก
เออเป็นมาใน ในแบบนี้ นะ เป็นมาใน
อ้าวหมดหรือยังอ่ะเก็บตะกร้าเร็วเก็บกะละมังให้เรียบร้อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะเนาะที่เมตตานะคะดูได้กินแล้วก็เหมือนคุณแม่ค่ะเอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะแม่แม่ค่ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Subscribe นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะแม่แม่ค่ะพ่อพ่อค่ะ บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันค่ะแม่แม่ค่ะ